มีสติขาดสตังยังดีอยู่ สติคู่สตังด้วยก็รวยใหญ่ มีสตังขาดสติ นี่สิบรรลัย ทั้งสองไซไปด้วยกัน สวรรค์เอ่ย ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพ พระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ
O godzinie 11:30 dojadą autobusy do Mińska przez Wadowicza Dwory,
ทั่วโลก มีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี
stanowisko 0.
เจ้าคณะภาค
Do Płocka przez Czernik Wiszowy, stanowisko 0.
7วัด พระธาตุดอยสุเทพ เป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟัง
Autobus do Grójca stanowisko drugie.
ท่านผู้ชม
Tychów do Szczecina
สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
przez Płock, Ciechocinek, Toruń, Bydgoszcz, stanowisko czwarte.
วันนี้
Milicz do Gorlic przez Mielec Jasło, stanowisko siódme.
รายการ ธรรมทัศน์ ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุวปท.2 จังหวัดเชียงใหม่ มีร้อยเอกจำนงปัญญาวัฒโนเป็น หัวหน้าสถานี และอาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำทุกวัน เวลา 7:30 น.ถึง 8 นาฬิกา วันนี้ก็ ยังเหมือนเดิม ที่ว่าเหมือนเดิมนี่คือยังอยู่ใน ประเทศโปแลนด์ เนี่ย บันทึกเสียงล่วงหน้ามา จากสถานี รถ สถานีขนส่ง สถานีขนส่งรถบัส ของ เมืองโปแลนด์ นี่เขาเรียกว่า วาลโซโว <laughs> เมืองวอร์ซอนี่นะบ้านเราว่าเมืองวอร์ซอนี่วาลซาโว ขอต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นี่ สุทธิสงึมลำยกหัวใจขึ้นมาแล้ว Good morning โอ้สาธุครับผม นี่ก็ยัง โอ้นี่ ตอนนี้เวลา ที่นี่ก็ เที่ยง 18 19 นาที เที่ยง 19 นาที เที่ยงกว่าแล้ว แต่ว่าเมืองไทยก็ 1 2 3 4โอ้บ่าย 4 โมงเย็น <laughs> วันนี้ต้องขออภัย ดูจะมืดมืดหน่อยนะ ดูจะมืดมืดหน่อยเพราะว่า มันเป็นมุม เรียกว่ามุมอับ คือ มายืนอยู่โอ้เลือกอยู่หลายที่ อย่างเมื่อวานนี้ก็โดน พอจบรายการพอดีก็ เขามาไล่ที่พอดี เป็นที่ขายของเขา <laughs> เป็นร้านขาย พวก กาแฟขาย อะไรขนม บอกว่าก็นั่นแหละก็ขนมปังเนี่ยนะ <laughs> เมื่อวานนี่นะ แล้วก็ทั้งวันก็ ทำไม่ได้ ไม่มีอินเทอร์เน็ต นี่ออกไปข้างนอกเมื่อกี้ไปทดลองดู ข้างนอกนะ ก็ปรากฏว่ามัน อินเทอร์เน็ตไปไม่ถึง มันต้องใช้อินเทอร์เน็ตของสถานีเนี่ย โอ้ขอบคุณหลวงพ่อมาก หลวงพ่อสุทธิ จากจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ <coughs> แล้วนี่ที่กำลังจัดนี่ก็ต้องยืนนะ เนี่ยกำลังยืนอยู่ เอา เครื่อง โมบายนี่นะ วางบน กระเป๋านี่มันอยู่บนหน้าต่างอีกทีหนึ่ง <laughs> มองออกไปข้างนอกมันจะเป็น ที่จอดรถ เนี่ยเป็นที่จอดรถของ จอดรถบัส ที่จอดรถเดี๋ยวจะให้ดูหน่อยอ๋อนี่ขอต้อนรับ อีกท่านหนึ่ง เอาอีกท่านหนึ่งตามเข้ามา เดี๋ยวก่อน มันหลุดไปละ ไม่หลุด อีกท่านหนึ่งโอโยมจิรประภาขันธปราบ แล้วก็พี่เนติแก้วเคน ทำมาอีกสองท่าน <laughs> ความจริงเก้าอี้มี ที่นั่งอยู่ มีที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะแต่ว่ามันนั่งอยู่ตรงนั้นไม่ได้เพราะว่ามัน คนเข้าออกมันเสียงดัง มันรบกวนเขา ก็เลยต้องมายืนอยู่ที่มุมห้องนี่นะ <laughs> ยืนอยู่มุมห้องไปข้างหลังไปดัง ข้างนอกโน่นก็จะเป็นที่จอดรถเดี๋ยวจะให้ดู นี่ให้ดูหน่อยนะนี่เห็นไหมอันนี้เป็นวิวที่จอดรถ เป็นชานชาลาเนี่ยที่หนึ่ง โน่นเรียงมาจากโน่น เรียงมาจากโน่นโอ้เดี๋ยวเรียงมาจากทางนี้ นี่หนึ่งอยู่ทางนี้ นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เนี่ย โอ้11แพลตฟอร์ม11มี11แพลตฟอร์มนะ แต่วันเดี๋ยวตอนกลางคืนนี่นะ จะมาขึ้นในแพลตฟอร์ม8นี่นะ แพลตฟอร์ม8ช่องที่8ในละช่องที่8นี่นะ อันนี้อะไร ช่องที่8 <laughs> นั่นช่องที่8อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวกลางคืน3 ทุ่ม จะเดินทางกลับ ไปลิทัวเนีย เนี่ย เดินทางกลับไปลิทัวเนีย ไปลิทัวเนีย โอ้ต้องขออภัยมันที่วางมันไม่ค่อยเสถียร นี่ก็ เดี๋ยวก่อนมันจะตก กระเป๋านี่มันก็คอยจะตกมาอยู่เรื่อย กระเป๋านี่นะ นี่ กระเป๋านี่ก็คอยจะตกมาอยู่เรื่อย พี่เนติบอกว่า กราบนมัสการครับอาจารย์ วันนี้ไม่หนาว ใช่ไหมครับโอ้ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศโปแลนด์ ไม่หนาวเลยนะตอนกลางวันนี่20 องศานะ เมื่อวานนี้20 องศาต่ำสุดแค่16 องศา ตอนนี้ก็คง ราวๆ20 องศานี่แหละยังไม่ได้ดู ราวๆ20 องศาไม่หนาว เนี่ยไม่หนาว ตามมาด้วยโยมภักดีอวดสุข จากเชียงรายนะนี่ โอ้กรุงเทพมาแล้วเชียงรายมาแล้ว กรุงเทพมา2แล้วนี่ บุรีรัมย์มา1อ้าวเฮ้เฮ้เฮ้ นะ โอ้เช้าวันนี้ รายการ ที่มองไปที่เห็นอยู่นั่นเป็น เนี่ยเป็นคิวรถ เป็นท่ารถบัสนะ แล้วก็มาอยู่ตึกข้างบนนี่ชั้น นี่ชั้นที่2นี่ ตอนนี้ไปตอนเช้านี้ไป หาดูมาหลายที่ จนถึงเวลาเพลฉันเพลเสร็จแล้วก็ มาได้ข้างบนนี่เลย มี คนหนึ่งจากอเมริกา เขาก็มาคอยรถ แต่เขาจะไปกันคนละที่ ของเรานี่จะไปลิทัวเนียของเขาจะไป อะไรทางนู่น ยูเครนหรือเปล่าเนี่ย เขาจะไปยูเครน วันนี้ก็ เมื่อวานนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อวานนี้ ไปเจอร้านอาหารของเวียดนาม เนี่ย ร้านอาหารเวียดนาม พี่เนติโอ้ร้านอาหารเวียดนามไม่อร่อย แต่ว่า เนี่ย ไม่มีเงินของที่เนี่ย ของโปแลนด์เนี่ยโปแลนด์นี่เขาไม่ใช้ ยูโรนะ ของเราก็มีแต่ยูโรแลกเงินโปแลนด์ไว้แต่มันหมด พอดีเจ้าของร้านเป็นคนเป็นชาวพุทธจากเวียดนาม เนี่ย บอกว่าเขาไม่เอา เนี่ยเขาไม่เอาเงิน ยูโรนะเขาไม่รับยูโร เราจะต้องจ่าย เป็นเงิน โปลิชเงินโปลิชนี่เขาเรียกอะไรก็ลืมมาแล้วนี่ถามเขาหลายครั้งแล้ว โอ้โยมภักดีบอกว่า อยากเป็นไทยให้ไปเรียนพาราณสี โอ้ ไปพาราณสีอีกแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว มันจะต้อง กดหน้าออกมาอีกหน่อย เอานี่เอาไม่กดไม่ไปอีก โอ้ขอไปกดไม่ไปเดี๋ยวมันจะไปโดนใส่ฟินิชนะนี่ อ๋อไปละไปละ โอ้ไม่ไปต้องขอไป อยากเป็นไทยให้ไปเรียนที่พาราณสีถ้าให้ดูต่อแต่มันกดไม่ไป <laughs> ต้องขออภัยขออภัย เอาไว้อ่านทีหลังนะ เอาไว้อ่านทีหลัง ไม่เป็นไรเอาไว้อ่านทีหลัง นี่มันคอยจะหลุดอยู่เรื่อยเหมือนกันนะ มันคอยจะหลุด มันคอยจะหลุดอยู่เรื่อย ที่ตั้งมันไม่ดี ที่ตั้งมันไม่ดี ต้องขออภัย นั่งก็ไม่ได้นั่งวันนี้ยืน <laughs> วันนี้ยืน มันเปิดอ่านต่อไม่ได้เด้อโยมของโยม ภักดีอวดสุขนะ ไม่เป็นไร มันกดไม่ไปอ่ะ อินเทอร์เน็ตมันถ้าจะไม่ค่อยดี นะอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี <laughs> เอาละตอนนี้ก็เข้ามาสู่เนื้อหาสาระของ ธรรมะกันปกติจะเป็น อันเดียวกันนี่แหละ ขุททกนิกาย เป็นขุททกนิกาย แล้วก็ หลวงพ่อพุทธโฆษาจารย์ ไปเรียบเรียง เป็น อรรถกถาธรรมบท นะไปเรียบเรียงเป็นอรรถกถาธรรมบท8 ภาคนะ แต่วันนี้มันเปิดไม่ได้ ก็เลยเอาต้นตอ โอ้เดี๋ยว กินติบอกว่าแจ้งให้ท่านทราบ ดร.สุเรศ ได้รับบรรจุเป็นอาจารย์สอน ที่นาลันทาแล้วนะครับโอ้สาธุสาธุ สาธุสาธุ สุเรศดร.สุเรศ เป็นด็อกเตอร์เลยนี่ <laughs> แล้วเป็นอาจารย์สอนนะที่นาลันทาเดี๋ยวถ้าไปจะไปแวะเยี่ยม ถ้าไปอินเดียจะไปแวะเยี่ยม โอ้เสียท่า ของโยม เนี่ย ของโยมภักดี อ่าน กดไม่ไป เนี่ย ไว้สาธุลุง มีคำขวัญของนักศึกษาไทยในอินเดีย ว่า อยากเป็นไทยให้ไปเรียนพาราณสี เอาแค่นี้ก่อนเนาะมันกดไม่ไปเนอะ เอาแค่นี้มันกดไม่ไป โอ้แสดงความยินดีกับดร.นเรศ ดร.นเรศนี่พูดภาษาไทยได้นะ เคยมาเมืองไทย โอ้คุณโยมเปรมใจบัวใสตามเข้ามาโยมสายสมรด้วยเอา <laughs> เชียงใหม่สันป่าตองโยมสายสมรจาก อุตรดิตถ์ จากอุตรดิตถ์สาธุสาธุ จากอุตรดิตถ์ นะ โมทนาเดี๋ยวจะหมดเวลา ว่าธรรมะกันหน่อย จากติกนิบาตอังคุตตรนิกายสุตตันตปิฎกเล่มที่20หน้าที่145ถึง146ข้อที่458เรื่อง เจริญสมาธิให้ได้ อย่างน้อยวันละ3ครั้งนี่นะ เอาเนอะเจริญสมาธิเนี่ยอย่างน้อยวันละ3ครั้งเนี่ย หรือ ครั้งเดียวก็ได้ <laughs> วันนี้คุยกันมากับ นี่กับโยมนี่ โยมนี่เขาเคยปฏิบัติเขารู้จัก พระลามะรูปหนึ่ง จากประเทศทิเบต นะโยมที่มาจากอเมริกาที่เนี่ยเขาพาขึ้นมาห้องข้างบนเนี่ยนะ นี่เขาก็ คุยกันเป้าหมายของ ฝ่ายมหายานแต่ทิเบตฝ่ายมหายานเนี่ย ทุกแห่งไม่ว่าจะญี่ปุ่นในจีนในอะไรต่างๆฝ่ายมหายานนี่เขาจะเข้าสู่นิพพานพร้อมกัน โยมสายสมรนมัสเตมาละสาธุสาธุ เขาจะเข้านิพพานพร้อมกัน หรือเขาเรียกว่าพุทธภาวะนี่นะ เข้าสู่ความเป็นพุทธเนี่ย พร้อมกันทั่วโลก ทุกคนที่นับถือพระพุทธศาสนา แล้วก็พร้อมกันเข้าสู่นิพพานอันนี้คือ ฝ่ายมหายานได้พูดหลายครั้งละมาเจอ โยมวันนี้ ก็พูดกันเรื่องนี้อีก เขาก็ถามเรื่องการทำสมาธิ อาตมาก็บอกว่าทำสมาธิมีเวลาก็ทำสมถกรรมฐาน ไม่มีเวลาเนี่ย เดินท่าเดินทางหรือมาอย่างนี้ก็ทำวิปัสสนา อธิบายให้เขาฟัง เขาก็ถามว่ามันไม่เหมือนกันหรือไงไอ้สมถะกับวิปัสสนาเขาบอกไม่เหมือน ไม่เหมือนกันอย่างที่คุณทำเนี่ยฝ่ายมหายาน เขาทำอยู่เนี่ยทุกตอนทุกวันเนี่ย มันก็เป็น สมถกรรมฐานเขาว่าอย่างนั้นเถอะว่างั้นอย่างนั้นอย่างนั้น มันเป็นสมถกรรมฐานเนี่ยของคุณน่ะ ทำจิตให้สงบ ไม่ต้องการในการที่จะ เข้านิพพานหรอกไม่ต้องการที่จะ บรรลุธรรม ของคุณน่ะฝ่ายมหายานเนี่ย เพราะว่าคุณรอจะช่วยเหลือกัน รอให้ทุกคนพร้อมแล้วก็เข้าสู่นิพพานพร้อมกันเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าของเราเนี่ย ของเราเนี่ยเรา ไปใครไปมันใครมีความสามารถมีบุญญาบารมีมา เนี่ยนะใครมีความสามารถมีบุญญาบารมีมาก็บรรลุไปเลย เหมือนพระพุทธเจ้า เนี่ยบรรลุไปเลยแล้วค่อยมาช่วยคนอื่นทีหลังถ้ายังไม่ตายนะยังไม่ปรินิพพานนะ ถ้านิพพานแล้วก็ยังมีโอกาส เทศนาสั่งสอน คนอื่นให้รู้ตามได้ แต่ต้องเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะเป็นพระอรหันต์นะ ไม่ใช่ปัจเจกพุทธเจ้านะ เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นพระอรหันต์ อรหันต์ ตาม พระพุทธเจ้านี่ ตามพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามกันไป ตอนนี้ขอต้อนรับโอ้ท่านอาจารย์ธีรศักดิ์ดวงศิริ ท่านพระครูศรีสิงหกิจวิเทศ จากวัดพระสิงห์ยูเค <laughs> มาแล้ว ตามมาด้วยอาจารย์กายหานรงค์ นี่ อาจารย์หานรงค์โสภณธรรมโม จากวัดพระสิงห์ยูเคโอ้นี่วัดพระสิงห์ยูเคมากันเยอะแล้ว สองรูปแล้ว ป้าบุญถมยังไม่เห็นเข้ามาด้วย โยมล้านนะ <laughs> โยมป้าบุญถมโยมล้านยังไม่เห็นเข้ามา โยมนั้นก็เข้ามาบ่อยนะโยมกุ้งนะ โยมกุ้ง กุ้งนามสกุลอะไรสักอย่าง ลืมนามสกุลมาโยมกุ้งนะกุ้งนั่นลุงมนหรือเปล่า ที่มาวัดพระสิงห์เนี่ยบ่อยๆโยมกุ้งอ่ะคงจำกันได้ นะ อาจารย์ธีรศักดิ์ พระครูสิริโอ้สาธุครับผม ตอนนี้ฉันเพลกันหรือยังเนาะนี่ทางยูเคนี่ คงฉันเพลเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะเมื่อกี้พูดถึง โยมฝรั่งเขานับถือ องค์ดาไลลามะแล้วก็มีลูกพี่ เป็นลามะน้อยว่างั้นนะลามะอีกรูปหนึ่งไม่ใช่ดาไลลามะนะที่สอนเขา เขาปฏิบัติทำสมาธิ ก็เลยบอกว่านั่นนะมันเป็นสมถะ <laughs> เขาบอกว่าสมถะกับวิปัสสนาไม่เหมือนกันนะบอกไม่เหมือนเหมือนได้ไง ไอ้สมถะมันทำจิตให้สงบแล้วก็บรรลุเองเหมือนพวกคุณนั่นแหละ เหมือนพวกคุณทำแหละแต่วิปัสสนานี่เขาสายตรง เขาพิจารณา ทำเนี่ย73ข้อที่บายให้เขาฟังนะ คือขันธ์ห้ายตนะ12เนี่ยก็ว่าไปให้เขาฟังบอกว่าเนี่ย เราต้องพิจารณาอย่างนี้ ให้เห็นธรรมชาติของร่างกายเรานี้ให้เห็น ธรรมชาติของสิ่งของต่างๆในโลกนี้ สรุปลงใน ไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังทุกขังอนัตตาจบ <laughs> บอกเขาว่าของเราเนี่ยมันง่าย ไอ้สมถะที่คุณทำกันน่ะไอ้ ฝ่ายมหายานทำเนี่ย โอ้ไอ้นั่นมันต้องรอไปไม่รู้กี่ เช่นกี่ชาติเมื่อไรไม่รู้ว่าจะได้บรรลุ เหมือนพวกคุณนั่นแหละ จะเข้านิพพานพร้อมกันนะจะบรรลุนิพพานพร้อมกันนะดีแล้วปฏิบัติสมถกรรมฐานเหมือนกัน <laughs> มันก็ว่า โอ้อย่างนั้นเหรออย่างนั้นเหรอเหมือนนะใช่ที่ อย่างนั้นอย่างนั้น แต่แกก็ยังยืนหลักการเดิมนะ ยืนหลักการเดิมของฝ่ายมหายานนะ แกยังมั่นคงอยู่ อายุ 46 ปีเอง ยังหนุ่มอยู่ <coughs> เนี่ยยังหนุ่มอยู่ ทำงาน คงเป็น พวกสายลับอ่ะ คงเป็นสายลับของอเมริกาเนี่ย ไป อย่างเงี้ยแล้วก็ เนี่ย เดี๋ยวจะไป จากโปแลนด์นี่เดี๋ยวจะไปยูเครนอีกแล้วเนี่ย จะไปยูเครนอีกแล้ว คงเป็นทหารนะคงเป็นทหารคงเป็นสายลับ อะไร CIA หรืออะไรยังไงเนี่ยทำนองนั้นนะเดาเอานะ เดาเอา อนุโมทนาเหมือนกันนะโอ้ท่านพระครู เนี่ยศรีสิงหกิจวิเทศมาอีกท่านหนึ่งก็คือคุณโยมจันเพ็ญคำโพธาในลูกศิษย์ของท่านอาจารย์มหาวิษณุ <laughs> วัดเจ็ดลิน โอ้มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดือนกุมภา วันที่20นะวันที่20กุมภาพันธ์ เนี่ยประชุมเพลิงท่านอาจารย์มหาวิษณุ จารุธรรมโมวัดเจ็ด จัดเจ็ดลิน อดีตเจ้าวาด อดีตเจ้าวาดวัดเจ็ดลิน เอาโมทนา โยมจันเพ็ญ กราบหลวงพ่อสาธุเจ้ามานะโอ้สาธุสาธุ โอ้วันนี้มากันเยอะแล้ว ทั้งในและต่างประเทศ <laughs> ทั้งในและต่างประเทศ แต่ดูไปดูมามันจะหมดเวลานี่เรื่องของเรื่องมันเนี่ย มันยังไม่ได้พูดธรรมะในวันนี้นะ เจริญสมาธิให้ได้อย่างน้อย วันละ3 ครั้ง นี่ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พ่อค้าผู้ประกอบด้วยองค์3ประการนี้ นี่ พ่อค้านะพ่อค้าประกอบด้วยองค์3ประการ คือ อะไรอ่านไม่ชัดเจนใช่แล้ว สมควรจะได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือเพื่อทำโภคทรัพย์ที่ได้ แล้วให้ทวีมากขึ้น องค์3ประการคือภิกษุทั้งหลาย พ่อค้าในโลกนี้เวลาเช้าจัดแจงการงาน โดยเอื้อเฟื้อเวลาเที่ยงจัดแจงการงานโดยเอื้อเฟื้อและเวลา เย็น เนี่ยจัดการงาน โดยเอื้อเฟื้ออันนี้พ่อค้านะ ตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็น จัดการงานเรื่องการค้าการขาย ให้เรียบร้อยนะย่อมจะเป็นผู้ที่ ถึง ความมีทรัพย์ มีโภคทรัพย์ ได้สิ่งที่ยังไม่ได้แล้วก็สิ่งที่ได้แล้วก็ทวีมากขึ้น เงินทองไหลมาเทมานี่พ่อค้านะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม3ประการ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นผู้สมควรจะได้บรรลุกุศลธรรมที่ยัง ไม่ได้บรรลุ หรือทำกุศลธรรมที่บรรลุแล้วให้เจริญมากขึ้น3ประการคืออะไรบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้เวลาเช้า กำหนด สมาธินิมิตโดยเคารพโอ้ เหมือนกับท่านพระครู ศรีสิงหกิจ วิเทศกับท่านอาจารย์หานรงค์นี่แหละ เวลาเช้า6 โมงหรือยังไงเนี่ย ลืมไปแล้วเนี่ยที่วัดพระสิงห์เนี่ย สวดมนต์แล้วก็ทำสมาธิภาวนา ถึง8 โมงนี่นะ6 โมงถึง8 โมง ตอนเช้า ก็ลืมเวลาไป ตี 5หรือเปล่า <laughs> ไม่ตี 5ก็6 โมงนะ <laughs> ไม่ตี 5ก็6 โมงทำสมาธิภาวนา เนี่ย โดยเคารพเวลาเที่ยง ก็กำหนดสมาธินิมิตโดยเคารพ เวลาเย็นก็กำหนดสมาธินิมิตโดยเคารพนี่ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์สามประการ เหล่านี้แล ย่อมสมควรจะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่บรรลุ หรือเพื่อทำกุศลธรรมที่บรรลุแล้วให้เจริญมากยิ่งขึ้น เช่น ได้โสดาบันแล้วก็ก้าวหน้าไปเป็นพระสกทาคามีเป็นอนาคามีหรือเป็น พระอรหันต์ ยิ่ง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 ขึ้นไป เอาแล้ววันนี้หมดเวลาพอดี หมดเวลาพอดีได้หนึ่งเรื่อง โมทนากับคุณโยมจันเพ็ญคำโพธาเป็นท่านสุดท้ายเข้าสู่เส้นชัยของรายการวันนี้ โมทนาเป็นอย่างยิ่งขอนำรายการ ธรรมะทัดไปก่อนแล้วจะย้อนมาใหม่ในวันหลัง เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมเทศนังเหมือนดังเดิม เป็นธรรมะจากพระไตรปิฎก3ธรรมบทอันงดงามบรรยายเสริม อธิบายใจความเหมาะมาต่อเติม ยกนิทานดั้งเดิมเสริมบทธรรม ขอทุกท่านสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดอันเลิศล้ำ จงเพิ่มพูนตามบุญงามและตามกรรม ที่ได้บำเพ็ญไว้ทุกประการ ขอเจริญพร